การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงบุญญาติได้ บุญดัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ แล้วก็จะต้องทำให้มี แล้วก็จะต้องทำให้มาก ก็เป็นที่พึ่ง ที่ระลึก อันสูงสุด ที่ทำให้เรานั้น สามารถทำใจหยุดนิ่ง และเข้าถึง พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ หรือพระธรรมกายได้ เมื่อบุญ เข้ามาในใจเต็มเปี่ยม เข้ามาในใจเต็มเปี่ยมไม่มีบาปเลย หยุดการปรุงแต่งของบาป ใจก็หยุดเข้าถึงธรรม ธรรมาสมาธิตรงนั้น ทำบุญมากๆก็ปีติ ทำบุญมากๆก็มีความสุข <coughs> ทำบุญมากๆก็สงัดจากบาป สงัดจากอกุศลธรรม เพราะมีแต่บุญ บาปเลยไม่มี เพราะบุญมันมาก จากอกุศลธรรม เพราะมีแต่กุศลธรรม ใจจึงหยุดนิ่งว่าอกุศลธรรมปรุงแต่งไม่ได้แล้ว หยุดนิ่งเข้าถึงธรรม เพราะฉะนั้นบุญนี่สำคัญมาก บุญมอบรูปสมบัติ มอบทรัพย์สมบัติ มอบคุณสมบัติให้กับเรา คือเมื่อเราทำทาน ทำทานมากๆ ก็จะได้ ผลของทาน ก็คือทรัพย์สมบัติ ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานพึงหวังผล100 เท่า ให้ทานกับมนุษย์ทุศีลพึงหวังผล1,000 เท่า พันอัตภาพ ให้ทานกับผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์ แสนเท่า แสนอัตภาพ ผู้ปราศจากกิเลสกามแสนโกฏเท่า ผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบันไม่พ้นได้ผลไม่ต้องนับ ได้ผลไม่ต้องนับ <coughs> เพราะฉะนั้นบุญเนี่ย ไม่ต้องนับ ด้วยทรัพย์สมบัติจากการให้ทาน ถ้าถูกเนื้อนาบุญ ศีลทำให้ได้รูปสมบัติ คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ก็อายุยืน ไม่มีโรคมาก รูปร่างก็สวยงามไม่พิการไม่กินเหล้าไม่ปัญญาอ่อน ไม่ขโมยเขาก็ไม่พิการ ทรัพย์สมบัติก็มีอยู่ ไม่ประพฤติผิดในกาม ก็ไม่ไปเป็นคนสองเพศคนผิดประเภทอะไรต่างนั้นก็ได้ เพราะนั้นต้องมี ศีลจึงจะได้รูปสมบัติ ภาวนาได้คุณสมบัติ คือ ทำบุญด้วยการภาวนาจนกระทั่งมีแต่บุญไม่มีบาป มีปีติ ภาวนาไปมีปีติภาวนาไปมีความสุข ภาวนาไปสงัดจากบาปสงัดจากอกุศลธรรมทั้งปวง ไม่มีบาปแล้วมีแต่บุญใสสว่าง หยุดทีเดียว ใสสว่างเข้าถึงธรรม เข้าถึงพุทธ รัตนะ อันประณีต คือพระธรรมกายนะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เนี่ยปัญญาคุณสมบัติ เพราะฉะนั้นนี่บุญ สำคัญมากอย่างนี้ ที่พระอาจารย์พูดทุกวัน จึงเป็นที่พึ่งจำเป็นต้องมีและต้องมีและต้องมีให้มากด้วย คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีบาป ทำให้อายุสั้น มีบาปต้องทำให้พิการ เราก็จะไม่ได้ทำบุญ เราก็จะไม่ได้เข้าถึงธรรม เราก็จะไม่ได้ สร้างบารมีเพราะมันตายซะก่อน หรือมันพิการ ซะก่อน ด้วยบาปมันมาตัดรอน เราจึงต้องทำบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยโค ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานถวายยารักษาโรค เนี่ยเราก็ทำบุญได้กันในบัญชีวัดนี่แหละยารักษาโรคเนี่ยถวายพระภิกษุสามเณรทั้งวัด อุบาสกอุบาสิกานักสร้างบารมีผู้มีศีลมีธรรมด้วย เนี่ยเราก็จะได้บุญเนี่ย แล้วก็ปล่อยโคปล่อยปลานี้เราก็สามารถเริ่มบุญเข้ามาในบัญชีวัดได้ เพื่อให้อายุยืนเพื่อให้แข็งแรง เพื่อให้ได้บุญมากๆก่อนที่เราจะถูกบาปตัดรอนไป ให้ตายซะก่อนให้พิการซะก่อน หมดเลย เสียโอกาส ไม่มีโอกาสแล้วดูเขาทำตามปิบๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ต้องรีบเร่งทำบุญ ก่อนทำก็ปีติ ปลาบปลื้มใจว่าเราจะได้ทำบุญเตรียมพร้อม กำลังทำก็ปีติขนลุกสู้ชูชันตัวขยายตัวโป่งตัวลอย องค์พระ เกิดขึ้นได้ หลังจากทำตามระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำไปดีแล้วก็ปีติใจ นี่แหละบุญเนี่ยจำเป็น อย่าไปนึกถึงเรื่องความไม่ดีของใครเขา ถ้านึกถึงบุญใครจะจากไปก็จากไปเราก็สร้างบุญของเราต่อไป ใครจะอยู่เราก็สร้างบุญต่อไป ใครจะด่าจะว่าเราก็สร้างบุญต่อไปเดี๋ยวเราไม่ได้บุญ เราจะอดบุญซะ ใครจะกระแนะกระแหนจะเสียดแทงอย่างพระอาจารย์นี่เพจปลอมเป็นล้าน ด่า สารพัด เราก็ให้อภัยและสร้างบุญอย่างเดียว ขอบคุณที่เราได้ให้อภัยเขาเราจะได้ไม่มีภัยในชาติต่อไป จริงๆพระอาจารย์ว่าจะให้อภัยให้ได้สักล้านครั้งในชาตินี้นะ ตกลงเข้าเป้าไปแล้ว <laughs> เพจปลอมมาช่วยเติมเต็ม ทำให้เราได้ให้อภัยเขาเป็นล้านๆคนนั้น สบายแล้วท่านี้ <coughs> นั่นเราต้องการบุญ จากการให้อภัยทาน ให้ชีวิตสัตว์ ก็เป็นการให้อภัยทานไม่เบียดเบียนสัตว์ก็เป็นอภัยทาน ยกโทษให้กับคนที่ล่วงเกินเราก็เป็นอภัยทาน และเราก็จะได้ไม่มีภัยในชาติหน้าชาติต่อๆไปเพราะอภัยทานเราหนาแน่น ให้เป็นบุญชาตินี้ก็ไม่มี เราก็ให้อภัยไปเรื่อยยินดีให้อภัย ขอให้เขาจะได้รับวิบากกรรมที่ทำกับเราเลย คิดอย่างนี้เราก็จะได้บุญเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะยังไงยังไงก็ เป็นกิเลสกรรมวิบากของเขาอยู่แล้ว แต่เราคิดอย่างนี้เราก็ได้บุญ เป็นบุญของเราเป็นกรรมดีของเราผลของกรรมดีของเรา วิบากกรรมดีจะส่งผลวิบากกรรมไม่ดีจะได้ไม่ส่งผล ในนี้เวลาไม่พอ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างบุญ เราก็สร้างบุญกันมามากมาย ในหลายท่านตั้งแต่เข้าวัดจนปัจจุบัน แต่เราก็เริ่มต้น ชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ของเราเนี่ย เริ่มต้นได้21 ปี <laughs> ฝนตกแดดออกน้ำท่วมลมพัดโควิดล้อมวัดน้ำแห้งน้ำมาก น้ำมี รถติดอะไรยังไงเราก็ไป ได้มีอาโกเป็นประธานในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่ม ปล่อยปลายามเช้าก็ทุกท่านได้รับฟัง แล้วก็ ปัจจุบัน ก็มี Facebook ใน ขณะนี้ก็มี Zoom ให้ทุกท่านได้เข้ามาเห็นได้เข้ามา ปีติศรัทธาแล้วทำบุญปล่อยโคปล่อยปลาเพื่อเป็นตัดรอนบาป ญาติพี่น้องบิดามารดาปู่ย่าตายายกำลังป่วย ก็จะได้เอาบุญนี้ไปตัดรอน ให้หายเจ็บหายป่วยออกจากห้อง ICU เป็นต้น ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าทุกๆท่าน ผู้มีจิตเลื่อมใสเป็นผู้ที่มีบุญใจบุญทำบุญ หน้าอ่อนบารมีแก่และเจ้าภาพทุกท่าน ที่ ได้เป็นเจ้าภาพและทุกท่านที่ได้ร่วมบุญทั้งปล่อยปลาปล่อยโคและยารักษาโรคแก่พระภิกษุสามเณร และผู้มีศีลมีธรรมนักสร้างบารมี แล้วก็ท่านที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาเข้ามารับชมรับฟังมีปีติมีความสุขจากการรับชมรับฟัง อย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ ขออนุโมทนาทุกบุญที่ท่านทั้งหลายทำมาดีแล้วด้วยอย่างยิ่งด้วยเลยนะ สาธุขอให้บุญนี้ส่งผลศักดิ์สิทธิ์เร็วแรงให้อาโกและหมู่คณะทุกท่าน จงมีความสุขมีความแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแม้แต่นิดเดียว สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาตลอดเวลา ปีติในการสร้างบารมีมีความสุขในการสร้างบารมี มีบารมีที่เต็มเปี่ยมบาปไม่มีแม้แต่น้อยในใจ มีแต่บุญสร้างบารมีไปเรื่อยๆสนับสนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนา เป็นอุปถัมภ์ใหญ่อันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ วันนี้วันเสาร์ที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2565 ทำบุญปล่อยโคท้องหนึ่งตัวปล่อยปลาไข่ 900 กิโลกรัม สาธุ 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 หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิธรรม ปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ปริยัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกสำเร็จจนทุกประการเทอญ 2565년 เทปลา เราเทปลากันนะ ตั้งใจให้ดีนะเทปลา900 กิโลกรัม072 ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม อันทุอันทุอันทุ หลวงพ่อหายป่วยเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรก็ถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ตลอดกาลเทอญ 2565년 1월 29일 토요일입니다. 소 한 마리와 물고기 900kg을 방생합니다. 이 큰 그 많이 받으세요. 건강하시고 행복하시고 성불하십시오. แปลว่าวันนี้เป็นวัน เสาร์ที่ 29 เดือนมกราคม 65 ประโคหนึ่งตัวไฟป่า900 กิโลกรัมขอให้ได้รับบุญนี้มากๆด้วยกันขอให้แข็งแรงขอให้มีความสุขขอให้บรรลุธรรม 여러분들 많이 공덕을 하면 행복해지고 충만합니다. 성불하십시오. ท่านทั้งหลาย ทำบุญให้มากๆก็จะมีปีติมีความสุข บรรลุธรรมขอให้บรรลุธรรม 명상을 근 공덕을 쌓을 수 있습니다. สมาธินั้นให้บุญใหญ่กับเรา 매일 용서하면 행복해질 것입니다. ให้อภัยทุกวันแล้วชีวิตก็จะมีความสุข 매일 용서하면 명상이 잘 될 것입니다. ให้อภัยกันทุกวันแล้วสมาธิก็ดีขึ้น 집에서도 명상하십시오. กรุณานั่งสมาธิด้วยแม้นอยู่ที่บ้าน 좋은 하루 되시길 바랍니다. หวังว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด 안녕히 계세요 ลาก่อน อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ